สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงตัวของเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ที่เพิ่งมีประกาศนะครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ โดยนะครับ รัฐบาลนะครับได้ จะมอบสิทธิ์ การใช้จ่ายให้กับนะครับประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับ รายได้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ และมีเงินฝาก ต่ำกว่า ห้าแสน บาทนะครับ ถ้ามีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น แต่มีเงินฝากน้อยกว่า ห้าแสน บาท ก็จะได้รับ ตัวของ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ จะไม่ได้รับสิทธิ์ ข้อกำหนดการใช้จ่ายนะครับ ก็ใช้ซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้กับบริการได้ ไม่ใช้ ไม่สามารถใช้กับบริการได้นะครับ ไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมและผลิตภัณฑ์จากกัญชาและพืชกระท่อมได้ ไม่สามารถนำไปใช้เป็นบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณี ไม่สามารถนะครับ นำไปใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติได้ แลกเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ แลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆไม่ได้ นะครับ ดังนั้น พอเราอ่านถึงขั้นนี้ก็อย่างแรก รายได้ต่อเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น ก็ดูเงิน นะครับ หนึ่ง เงินเดือน สอง เงินในบัญชีที่เข้าโอนเข้ามา ทุกเดือนนะครับ ว่ามีเงินเข้ามา ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนหรือไม่นะครับ ในช่วงที่ผ่านมา แต่นี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูนะว่าเก็บข้อมูลตั้งแต่วันไหนนะครับ จะดูเก็บข้อมูลแต่วันไหนคงเดี๋ยวมี รายละเอียดออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเงินฝากนะครับ ต่ำกว่า ห้าแสน อันนี้ก็เช็คไม่ยากนะครับ ส่วนของค่าใช้จ่ายไม่สามารถพวก บริการต่างๆนะครับ อันนี้ พวกงานบริการนะครับ ก็ เน้นว่าที่ อย่างซื้อขายพวกคอร์สเรียนออนไลน์ หรืออะไรที่ เป็นลักษณะงานบริการนะครับ ก็พวกนี้จะไม่ได้จะเป็นของที่ ใช้หมดไปนะครับ เช่นพวกสินค้า อาหารเครื่องดื่ม ดังนั้นร้านอาหาร นะครับ ร้านอาหารน่าจะได้ สินค้าอุปโภคบริโภคได้ นะครับ ไม่สามารถใช้กับบริการได้ ไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าออนไลน์ได้ นั้น พวกแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็พวกทั่วไปนะครับ ใช้ครั้งแรกในเวลา หก เดือนหลังจากโครงการเริ่มใช้ครั้งแรก ครั้งแรกก็คือต้องมีการเปิดใช้ครั้งแรกใน หก เดือนนะครับ ใช้ซื้อสินค้าได้ทุกร้านค้าไม่ได้จำกัดแค่ร้านที่อยู่ในระบบภาษี คำว่าระบบภาษีก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ในความหมายนี้ก็คือตัวของ แวต นะครับ ที่จด แวต ไม่จำเป็นต้องจด แวต ร้านค้ารถเข็น ร้านโชห่วย ร้านค้าที่อยู่บนแอปเป๋าตังใช้ได้หมด แต่ต้องเป็นการลงทะเบียนรับสิทธิ์และร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น คำว่าระบบภาษีคือต้องยื่นภาษีนะครับ ร้านค้าพวกนี้ถ้าเกิดไม่ยื่นภาษีสรรพากรก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ พวกผ่านตัวแอปพลิเคชันไม่ว่าเป๋าตังหรือแอปอื่นๆนะครับ ตัวนี้มันจะมีข้อมูลนะครับ ดังนั้นสิ่งที่นะครับเราจะเน้นย้ำนะครับ ก็คือกรณีถ้าเกิดตัวของผู้ที่จะได้อันนี้เดี๋ยวเราต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตัวของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ สิ่งหนึ่งต้องระวังคือว่าการรับโอนเงินเข้านะครับ สามพัน ครั้ง อันเนี้ยผมว่ายังไงคนที่รับเงินนะครับ ที่เป็นร้านค้ารับเงินนี้ผมว่าต้องยื่นภาษี อันดับแรกคือต้องยื่นภาษี ไม่ยื่นโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า สามพัน ครั้งมันตกเฉลี่ยเดือนละกี่ครั้งครับ สามพัน ครั้งเฉลี่ยเดือนมันสัก ตีไปสักสามร้อย สามร้อยครั้งตกต่อวันแค่สิบครั้งเองนะครับ ดังนั้นผมว่ายังไงต้องโดนแล้วนี้ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนด้วยนะครับ ดังนั้นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต้องยื่นภาษีนะครับ ไม่ยื่นมีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเค ดังนั้นสำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้เราก็มาสรุปแบบสั้นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ